بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยเฉพาะแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านเลยนะครับพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์พักผ่อนสบายๆวันอาทิตย์ที่14สิงหาคมในประเทศอิสลามวันนี้พี่น้อง16มุฮัรรอมแล้วเราพูดกันมาเนี่ยตอนที่848แล้วพี่น้อง848โอ้โหเยอะ ไม่รู้พี่น้องรู้สึกยังไงบ้างกับการติดตามนะครับคลังปัญญาชวนคลิกสั้นเช้าๆ5นาทีโดยประมาณพี่น้องครับวันนี้ผมมีหัวข้อที่เกิดประโยชน์กับตัวเองเกิดประโยชน์กับพี่น้องมุสลิมผู้ชาย นะครับส่วนผู้หญิงมุสลิมะยังไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับถ้ามุสลิมะต้องการที่จะนะครับให้วันนี้หัวข้อก็คือทำอย่างไรให้ภรรยารักอยู่แล้วนะครับแต่ให้รักมากขึ้น นะครับทีนี้ผู้หญิงล่ะทำอย่างไรให้สามีรักมากที่สุดแล้วมากขึ้นคอมเมนต์กันเข้ามาถามกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะไปประเมินมาให้ว่าผู้ชายจะต้องทำอย่างไรนะครับไอ้ผู้หญิงจะต้องทำอย่างไรผู้ชายถึงจะรักไม่รักอยู่แล้วไม่รักไม่เอามาเป็นเมียหรอกแต่อยากจะให้รักมากขึ้นแล้วรักที่สุดเลยนอกเหนือจากพ่อแม่แล้วรักภรรยามากที่สุดเอาวันนี้เอาใจภรรยาก่อนดูผู้ชายต้องทำยังไงบ้างนะฮะสิ่งแรกเลยนะครับมันมีอยู่สัก 4-5 ข้อที่จะเอาชนะใจภรรยาสุดที่รักของเราใช้คำว่าสุดที่รักของเรา อย่างแรกเลยก่อนออกไปทำงานนะฮะให้เรานั้นจูบหน้าผากนะครับหรือกอดเล็กๆกอดเล็กๆมันต้องไปกอดแน่นเลยกอดเล็กๆนะครับแล้วกล่าวสลามให้กับภรรยา อันนี้ไม่ใช่น่าเกลียดนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทำกับศรีภรรยาอย่างนั้นแหละครับทำกับท่านหญิงไอชาอย่างนั้น หอมแก้มหอมหน้าผากหอมหน้าผากจะดูมีความ ดูอบอุ่นแล้วก็ให้สลามสลามอะลัยกุมนะครับที่รัก ในอย่างที่หนึ่งเลย กล้าไหมล่ะผู้ชายบางคนไม่กล้าอายใครอายตัวเองเพราะไม่เคยทำเหมือนกับจะบอกรักแม่อายไม่เคยทำมาอยู่อย่างที่สองเวลากลับจากทำงาน นะครับให้กล่าวสลามพร้อมกับรอยยิ้มถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยมากแค่ไหน แล้วอย่าบ่นว่าเหนื่อย นะครับอย่าไปบ่นว่าเหนื่อยเพราะจะทำให้ผู้เป็นภรรยารู้สึกไม่สบายใจเลยที่สามีไปทำงานแล้วเราอยู่บ้าน นะครับทั้งที่ภรรยาเนี่ยเหนื่อยกว่าเรานะครับทำงานบ้านทั้งวัน นั่นหมายถึงภรรยาดีๆนะครับทำงานบ้านตั้งแต่ตื่นเลยเก็บที่นอนกวาดนั่นกวาดนี่พอเราออกก็เก็บกลับมาบ้านเรียบร้อยเลยไอเราออกไปข้างนอกเหนื่อยจริงหรือเปล่าไม่รู้กลับมาบอกเหนื่อยอย่าไปบ่นเหนื่อยต่อหน้าภรรยานะครับให้สลามด้วยรอยยิ้มอย่างที่สามนัฟกอ นะครับนัฟกอที่เราจะต้องจ่ายเป็นหลักการ นะครับอย่าถึงขนาดให้ภรรยาต้องมาขอ เราต้องดูความพร้อมเลยในบ้านภรรยาซื้อของเราต้องออกเงินภรรยาจะซื้อเสื้อผ้าของเขาเองให้เพียงพออาจจะมีเพิ่มในเดือนนั้นเพิ่มในเดือนนี้หรือซื้อของมาให้ นะฮะอย่าให้ถึงขนาดวันภรรยาต้องเอ่ยปากโอ้ตอนนี้ของแพงน้ำมันก็ขึ้นไฟก็ขึ้นนะบางเพิ่มหน่อยนี่อย่าเด็ดขาดนะครับมาดูต่อไปเวลาภรรยาทำกับข้าว นะครับให้เรานั้นเข้าไปช่วยหรือไม่ก็ใช้คำพูดที่สร้างกำลังใจโอ้โหหอมจังเลยพอภรรยาให้พอมาทานมันหวานเกินไปก็หืมถ้าเนี่ยถ้าหวานน้อยกว่านี้นะเราก็จะเป็นเบาหวานได้น้อยลงพูดให้มันดูดีไม่ใช่ แหลกไม่ลงไอ้อย่างเงี้ยนะครับนรกชัดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเข้าไปใกล้ๆแล้วให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจโอ้หอมหวนเหลือเกินโอ้ยหาวันนี้น่ากินนะเห็นไหมครับสุดท้ายเลยแสดงความรักและความอ่อนโยนอยู่เสมอนี่เป็นคุณสมบัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยนะครับเป็นคุณสมบัติของท่านท่านนบีบอกเลยคนที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดมีหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือคนที่ดีกับครอบครัวและคนที่ดีครอบครัวที่จะเอาตัวอย่างก็คือเอาตัวอย่างฉันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความอ่อนโยนกับภรรยาอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับทำอย่างนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อให้ภรรยาได้รับรู้ว่า เรายังรักเขาอยู่เรายังรักเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือพูดคุยอาจจะไม่ต้องทุกเรื่องนะครับแต่เป็นการทำให้เขารู้ว่าเขายังเป็นคนที่เรายังไว้ใจยังรักยังหารืออยู่แค่นี้แหละครับ 4-5 ข้อมันแค่นี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อชุดฮารุฮาราไม่จำเป็นต้องไปทำไม่ต้องแล้วครับ อันนี้เป็นเรื่องของหัวใจทำได้ตลอดส่วนจะไปซื้ออะไรพิเศษนานๆครั้งแต่อันนี้ทำได้ตลอดทำทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดกลางวันด้วยก็ได้นะครับก็หนุ่มๆก็หนุ่มๆหรือไม่ต้องไอ้หนุ่มๆไม่เท่าไหร่ไอ้หนุ่มๆยังโอเคไอ้ไม่หนุ่มนี่แหละครับกดไลค์กดแชร์ออกไปบอกลูกเราที่เพิ่งมีครอบครัวหรืออะไรก็ตามทีโดยเฉพาะผู้ที่เป็นภรรยานะครับจะทำอย่างไรให้สามีรักถ้าสนใจคอมเมนต์ร้องขอมาแล้วผมจะไปหานะครับในรายละเอียดมาบอกเราจะได้อยู่กันมีความรักทั้งสามีรักภรรยาและภรรยารักสามีวันนี้จากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์